ครับในกรณีที่เราได้ลงโปรแกรม Zoom ไว้ใน มือถือแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าในกรณีที่เขาเชิญ ของเราอะครับ เข้ามาจากตัวอีเมลนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ในจากของตัว Zoom นะครับ คลิกที่ Zoom นะครับ เสร็จแล้ว เขาจะมีคำเชิญมานี่นะครับ เราก็คลิกเครื่องหมายถูกเนี่ยนะครับคลิกเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตกลง accept ครับ ก็ เท่านี้แหละครับ เท่านี้เราก็สามารถเข้าไปในส่วนของที่การแชทในระบบ นะครับ เราก็ทักแอดมินได้ว่าทักแอดมินว่าอะไรยังไงได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งที่เราสามารถ อะไรครับ เข้าโปรแกรม Zoom โดยผ่านการใช้ตัวในส่วนของการตอบรับโดยอีเมลนะครับ ก็ให้ลงตัว โปรแกรม Zoom แอป Zoom นะครับให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเรียกเราได้อย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะ คุยกับเขาได้นะครับ สามารถที่จะ สนทนาเขาได้ แล้วก็ ในช่วงเวลาที่มีการ video conference หรือการคุยผ่าน Zoom หรือการอบรม มันก็สามารถดูได้จากโปรแกรม แล้วก็การเรียกโปรแกรมนะครับ ในการใช้แบบนี้ มันจะเข้าง่ายกว่าการที่เราใช้กดหมายเลข กดรหัสผ่าน หรือการใช้ตัวลิงก์ในการเข้านะครับ มันจะเข้าได้ง่ายและไวขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ โดยส่วนตัวของผมเองผมจะใช้ตรงนี้นะครับเป็นหลัก ก็อย่างไรเสียลองเข้าใช้กับงานด้านนี้นะครับ เราจะ ทำงานได้ไวขึ้นและเร็วขึ้นแล้วก็ชัวร์นะครับ ขอบคุณมากครับ